คลิปนี้จะพาไปรีวิวร้านมือสองชื่อดังของญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่าเซกังสตรีทใครที่สายแบรนด์เนมไม่แบรนด์เนมราคาดีถูกใจแน่นอน ร้านที่เราไปเนี่ยจะเน้นที่แฟชั่นล้วนๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งกระเป๋ารองเท้านาฬิกาแล้วก็เสื้อผ้า ก็คือมีให้เลือกช้อปปิ้งแบบเยอะมากๆ
เฮ้ย อันนี้จากราคา 168,000 เยน ตอนนี้เซลล์ 20,000 ใช่หรอ ทำไมมันถูกขนาดนั้นนะ กระเป๋าเคสเปซ 6,900 ตัวนี้คือ 200 บาท ได้กางเกงยีนแบบสภาพนางฟ้าไปใส่แบบสวยๆเลยอะทุกคนกระเป๋าตัวนี้น่ารักอะ300 บาท ถูกมากเลย
Welcome
ぬちまる。
Nuchimaru สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปรีวิวร้านมือสองที่ญี่ปุ่นนะ เรียกว่าเป็นร้านมือสองที่แบบว่าเป็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือเซกังสตรีทค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปที่โอมิยะกันนะคะ ซึ่งโอมิยะเนี่ยจะเป็นในเมือง ที่อยู่ในจังหวัดที่นุชอยู่นั่นเองเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าของที่เซกังสตรีทเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วราคาดีขนาดไหนค่ะ ไปกันค่ะ
เรากำลังนั่งรถไฟไปที่สถานีโอมิยะนะคะ เนื่องจากว่าวันที่เราไปเนี่ยเราอยู่ที่สถานีไซตามะชินโตชินค่ะ แต่ว่านั่งรถไฟไปแค่หนึ่งสถานีก็ถึงแล้วค่ะ
โห หิมะตก แรงอยู่ด้วยทุกคน
พอเดินออกจากสถานีรถไฟได้ไม่นาน ก็มาเจอป้ายเซกังสตรีทอยู่ไกลๆนั้นแล้วค่ะ ต้องบอกว่าเดินไม่ไกลจากสถานีเท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเขามีสินค้าอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดินเข้ามาโซนแรกจะเห็นเป็นตู้โชว์กระเป๋าเป็นแบรนด์เนมทั้งหมดเลยนะคะ และแบรนด์ที่เห็นได้เยอะที่สุดเลยก็คือกระเป๋าหลุยนั่นเองค่ะ ก็คือต้องบอกว่ากระเป๋าเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ราคาดีมีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเลย
ทุกคนใบนี้คือดีงามมาก 44,900 ยังสวยยังใหม่อยู่เลยอะ อันนี้ก็เป็นราคาฝั่งนี้เนี่ยกระเป๋าค่อนข้างราคาดีเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 50,000 บาท
กระเป๋าเนี่ยไม่ได้มีแค่หลุยอย่างเดียวนะคะ มีทั้ง Gucci หรือว่าเป็นพวก Dior รวมไปถึง Celine เนี่ยก็คือมีเหมือนกันนะ เรียกว่าที่สาขานี้เนี่ยกระเป๋าเยอะมากๆเลยค่ะ สภาพเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนใหม่เลยค่ะ เพิ่งออกจากช็อปใหม่ๆเลย
ทุกคนอันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ของ Gucci ยังไม่ค่อยเก่ามากอะแต่มันก็จะเป็นไปตามสภาพที่ใช้อะราคา 19,900 เยน แต่สภาพยังดูดีอยู่เลยนะ แต่มันอาจจะมีตำหนินิดนึง แต่คือยังเอาไปใช้ได้แบบสบายเลยอะ
มาดูแบรนด์เนมเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกให้ช็อปกันเยอะแยะมากมาย และสภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ ใหม่สุดๆ
ราวนี้เป็นแบรนด์เนมทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นจากหลักพันไปสู่หลักหมื่น สูงสุดคืออยู่ที่ประมาณ 50,000 เยน แต่สภาพคือเหมือนมือหนึ่งมาก
ใครที่มองหาเครื่องประดับแว่นตานาฬิกา แหวนสร้อยคอหรือว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ก็มีเหมือนกันนะคะ คือมีให้เลือกช็อปทุกอย่างเลยนะคะทุกคน และที่โชว์นี้ก็จะเป็นแบรนด์เนมทั้งหมดเลยนะคะ สภาพก็คือยังใหม่เหมือนไม่เคยใส่มาก่อนเลย มาดูกันที่เสื้อผ้ากันบ้างค่ะ ราวนี้ เอ้ยไม่ใช่ราวนี้ค่ะ ตัวนี้ทำให้นุชตกใจกับราคามากๆ 64,000 ค่ะทุกคน เป็นแบรนด์จาก Brunello Cucinelli เป็นแบรนด์สุดหรูจากอิตาลีเลยนะ ใครที่รู้จักแบรนด์นี้มาบอกให้ทีว่าทำไมราคาเขาแพงกันขนาดนี้คะ นี่ขนาดว่าเป็นมือสองนะคะทุกคน ถ้ามือหนึ่งราคาจะขนาดไหนกันคะ มาที่ราวนี้ราคาค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยค่ะ จะเริ่มอยู่ที่ประมาณหลักพันกว่าๆนะ อย่างเช่นเสื้อตัวนี้ที่เรากำลังจะให้ดูนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 เยน เป็นเสื้อที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือมีความลักชูไปในตัวเลยนะ ให้ความแบบคุณหนูคุณนายเลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่ไปได้ในหลายๆโอกาสเลย เสื้อผ้าที่นี่นะ หนูรู้สึกว่าเหมือนเขาคัดมาแบบหลายรอบมากๆกว่าที่จะเอามาวางขาย ซึ่งเป็นสาขาที่รู้สึกว่าเสื้อผ้าคือสภาพแบบดีมากๆ
อันนี้เป็นแบรนด์เนมแบบเป็นสูทนะเอ้ยไม่ใช่สูทสิ เป็นโค้ทนะทุกคน 24,900 แต่น่ารักมาก ยังสวยเลยอะใหม่มาก สภาพแบบเหมือนแบบใส่ไม่กี่ครั้ง น่าจะไม่ใช่แบบป้ายใหม่ เฮ้ย อันนี้จากราคา 168,000 เยน ตอนนี้เซลล์ 20,000 ใช่หรอ ทำไมมันถูกขนาดนั้นนะ มันถูกมาก อันนี้จะเป็นราวของแบรนด์เนมทั้งหมดเลยนะ จะเป็นราวของ เสื้อโค้ทนะคะ เสื้อโค้ทตัวนี้น่ารักมาก สีฟ้า เป็นสีที่จริงใจมากเลยอะ 5,900 เยน แล้วก็สำหรับใครนะที่ชอบกระโปรงต่างๆเนี่ยก็คือแบบมีให้ เลือกให้ดูแบบเยอะมากๆเลย อย่างเช่น อันนี้คือน่ารักแบบจริงใจมาก ราคาอยู่ที่ 4,900 เยน แต่อันนี้น่ารักมาก ตัวนี้ อันนี้ก็ มือหนึ่งเหมือนกันค่ะทุกคน ราคาตามป้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 19,000 เยน แต่ว่าราคาที่ขาย อยู่ไหนล่ะ 15,000 อ่ะไม่ต่างกันมาก เพราะมันยังใหม่อยู่เลยอ่ะ มันยังสวยอยู่เลยอ่ะ ชอบจัง กระเป๋า Kate Spade 6,900 อันนี้ก็ Kate Spade เหมือนกัน แต่มันน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้คือแบบสวยมากอ่ะ ถือไปงาน ถือไปแบบ อะไรงานสุภาพเนี่ยได้เลย
พาไปดูแฟชั่นฝั่ง high brand มาแล้ว มาดูฝั่งแฟชั่นที่เป็นแฟชั่นไม่ติดแบรนด์กันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแฟชั่นทั้งกระเป๋ารองเท้าแล้วก็เสื้อผ้านะคะ แต่ถ้าดูดีๆเนี่ยก็อาจจะมีเสื้อผ้าแบรนด์เนี่ยซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้นะคะ
ทุกคนเดรสตัวนี้ 300 กว่าบาท เดรสสวยมากแล้วยังแบบ ทุกพูดเลยนะว่าของที่เนี่ยคือใหม่ทุกชิ้น ที่เนี่ยสาขาเนี่ยคือมันค่อนข้างแบบ มีวัยรุ่นเยอะใช่ไหม แล้วเสื้อผ้าเนี่ยเหมือน คนในเมืองอ่ะเขาก็จะแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยอ่ะ แล้วสภาพคือยังดูดียังดูเหมือนมือหนึ่งเหมือนเพิ่งซื้อใหม่เลยอ่ะ อันนี้ 300 กว่าบาท สายเดรสแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ 200 เยน 200 เอ้ยไม่ใช่ 200 เยน 900 เยน 200 บาท 200 บาทเท่านั้น แล้วคือ มันสวยมาก แล้วจะบอกว่าที่นี่น่ะยังสามารถที่จะ tax free ได้ด้วยนะ ก็คือสามารถ refund ภาษี ดีไหม คือได้ของราคาถูกแล้วก็ได้ tax free เพิ่มไปอีก ใครอยากได้เป็นสูท เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะจำ เป็นยีนจำเนี่ย ก็ถูกเหมือนกัน 1,600 เยน ก็ประมาณ 300 กว่าบาทค่ะ นี่ดูตามสภาพ ยีนทุกอย่างคือเราอาจจะคิดว่าจีนเนี่ยปกติราคาเขาจะแพงใช่ไหม แต่มาที่เซกังอะยังไงก็ได้ของดีและถูกกลับไปแน่นอน ตัวนี้คือ 200 บาท ได้กางเกงยีนแบบสภาพนางฟ้าไปใส่แบบสวยๆเลยอะ ทุกคนกระเป๋าตัวนี้น่ารักอะ 300 บาท ถูกมากเลย อันนี้คือถือแบบน่ารักเลย ดูสิ มันดูเข้ากันเลยเนาะ อันนี้จะเป็นรองเท้า สภาพยังดูดีเลยทุกคน 3,900 เยน อันนี้ 3,900 เยน เป็นของ New Balance
ทุกคนตกใจกับราคารองเท้าคู่นี้มาก หนูได้อยากได้รองเท้ารุ่นนี้มานานมากๆแล้วนะคะ ของ Adidas เป็นรุ่นซัมบ้านั่นเองนะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 เยน แต่ผิดนิดเดียวคือไม่ใช่ไซส์ของเรา เสียดายมากๆเลยค่ะ เอาใจคุณผู้ชายกันบ้างนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะแบ่งโซนเป็นด้านบนเนี่ยก็จะเป็นโซนของผู้หญิงอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโซนของคุณผู้ชายนั่นเองค่ะ ของผู้ชายเนี่ยต้องบอกว่าคือสินค้าแต่ละตัวดีงามมากๆ แล้วราคาก็ดีเหมือนกันเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้500 เยนทุกคน เสื้อแบบยังดีอยู่เลย back number ด้วยเนาะ แต่ถูกมาก 500 เยน ประมาณ100กว่าบาทเองอะ ผู้ชายนี่ก็คือแบบถูกจิตถูกใจหลายๆคนแน่นอน เพราะว่ามีให้เลือกช็อปแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งเป็นเสื้อยืด เสื้อแจ็คเก็ต กางเกงยีน รองเท้าต่างๆเนี่ยก็คือมีเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นแบรนด์เนม รวมไปถึงนาฬิกา แล้วก็กระเป๋าตังค์ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่ง รองเท้าก็มีนะจ๊ะ รองเท้านี่คือราคาแบบย่อมเยาสุด อันนี้คู่ละ 3,900 3,900 ยังดูดีใหม่อยู่เลยของ Reebok อันนี้ก็ Reebok ค่ะ Reebok อันนี้ 1,900 เยน 1,900 เยนทุกคน 300-400 เหรอ บ้าไปเหรอ บ้าไปแล้ว นี่มันคือ Reebok นะ มันคือแบรนด์ไม่ใช่เหรอ อันนี้คือแบรนด์แบ็ค 1,900 เหมือนกัน แต่ก็เป็นตามสภาพนะ ต้องรับได้ด้วย อันนี้จะเป็น Moonstar เหรอ Moonstar ไม่รู้จักอะ แต่ว่าราคาก็สวย ราคาน่ารัก โซนนี้ก็จะเป็นกางเกงทั้งหมดเลยนะคะ กางเกงเดี๋ยวมาดูราคาคร่าวๆบ้างว่าราคาประมาณไหนเท่าไหร่ ความจริงมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพตามสภาพด้วย แล้วก็แบรนด์ต่างๆด้วยนะคะว่า ของผู้ชายคือถูกสุด คือแต่ละตัว อันนี้ 500 เยน เป็นกางเกงยังสวยอยู่เลยอ่ะ ดูดิ 500 เยน นี่ไม่ได้พูดเล่น 500 เยนจริงๆ ทุกคน กางเกง100กว่าบาท อันนี้ 900 เยนค่ะ ในภาพมันดูเหมือนจะเก่านะทุกคน แต่ว่ามันยังใหม่อยู่เลย อันนี้ 900 เยน กางเกง
มาดูที่เสื้อเชิ้ตกันบ้างค่ะทุกคน เชิ้ตตัวนี้ทุกคนคิดว่าราคาเท่าไหร่กันคะ 500 เยนค่ะทุกคน เชิ้ตสวยๆแบบนี้ราคา 500 เยน ราคา100กว่าบาทอะก็คือแบบยังสภาพดีอยู่เลยยังใส่แบบได้หลายครั้งเลยอะอันนี้ก็500เยนเหมือนกันโดยปกติเชิ้ตราคานี้นะคะหายากมากๆเลยนะแต่ว่าหาได้ที่เซกังสตรีทค่ะแล้วเซกังที่นี่เนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากๆนะคะทั้งวัยรุ่นวัยทำงานคือทุกวัยเนี่ยก็คือสามารถที่จะแบบว่ามาช็อปที่นี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะแล้วก็ราคาประหยัดรวมไปถึงคุณภาพก็ดีด้วย
สาย hiking สายเดินเขาต่างๆ นี้ก็คือราคากำลังดีเลยค่ะทุกคน The North Face อันนี้ 22,900 แจ็คเก็ตคือแบบสามารถเดินได้ทั้งแบบช่วงหนาว หนาวหนาวปานกลางไปถึงหนาวมากได้เลย แต่มันก็ไม่ค่อยหนา จริงๆ หน้าร้อนเนี่ยก็น่าสามารถใช้ได้นะ ทุกคนอันนี้ The North Face ป้ายมือหนึ่งเลยนะ มือหนึ่งเนี่ย 6,300 ป้ายจริงตอนนี้ที่ขาย 34,900
そう
เนี่ยนี่จะดูเนี่ย เดี๋ยวหมออันนี้60,000นะ
うん。
แพงมาก 63,000
さあ、もう自分
そうอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเสื้อตัวนี้ของ The North Face เหมือนกัน 2,300 เยน
なん綺麗。
นี่すごいこっちも綺麗อันนี้29,000 Gap เหรอ Gap 29,000เป็น oversize อันนี้น่ารักอะ40,000
あ、グッチだ。
เออกุชชี่น่ารักมาก เป็นน้องหมี อันนี้ยังดูดีอยู่เลยทุกคน 3,900 เยน ไม่ถึงพันเลย
มาดูกันที่ฝั่งเครื่องประดับต่างๆ ทั้งนาฬิกากระเป๋าสตางค์ของคุณผู้ชายกันบ้างนะคะ ก็มีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนก็คือราคาตามนี้เลยนะ ความจริงที่อยู่ในตู้นี้ก็คือเป็นแบรนด์เนมทั้งหมดเหมือนกันนะคะแล้วจะบอกว่าที่นี่เนี่ยมีรองเท้าด้วยนะ เป็นรองเท้าแบรนด์เนม คือราคาดีมากๆเลยค่ะ มีราคาที่หลากหลาย และสภาพก็คืออย่างที่เห็นเลยทุกคน ที่นุชเน้นพูดสภาพแล้วก็ราคา เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยังสภาพดีแล้วก็ราคาดีจริงๆค่ะ ถ้าเทียบกับหลายๆที่ที่ผ่านมา
ทุกคนรองเท้าพูมาตัวนี้ให้ถ่ายว่าราคาเท่าไหร่ มาดูป้ายราคา 5,900 5,900 ถูกมากค่ะ อันนี้ก็คือแบบเท่ไปเลยอ่ะ อันนี้คือดูแบบมีสไตล์มากเลย 24,000 ที่เห็นตามสภาพก็คือใหม่เลยนะ
ก่อนกลับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่ต้องการมาเซกังสตรีทสาขานี้นะคะ ก็คือจะอยู่ที่สถานีโอมิยะนั่นเองค่ะ สามารถนั่งรถไฟ JR มาลงที่สถานีโอมิยะได้เลยนะ
โอเคค่ะทุกคน <laughs> อาจจะทุลักทุเลในการปิดคลิปนิดนึงนะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูร้านเซกังสตรีทนะคะ ก็คือเป็นร้านมือสองที่ญี่ปุ่น เป็นยังไงบ้างคะ ดูราคาเนี่ย น่าจะแบบว่าอยากจะมาช้อปปิ้งกันเลยใช่ไหม จริงๆ คือเราอยากช้อปปิ้งมาก แต่ว่าตอนนี้คือขอพักก่อนเพราะมีเรื่องต้องใช้ตังค์นะคะ ยังไงถ้าใครมาญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถแวะมาดูร้านมือสองที่ญี่ปุ่นได้นะ ความจริงเซกังแบบมีทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าที่ไหนใกล้บ้านหรือว่าที่พักใกล้ที่พักเนี่ย ก็สามารถมา ลองดูลองช็อปกันได้นะ เพราะว่าเซกังอ่ะสามารถแบบ tax free ได้ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้นุชด้วยนะ แล้วยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ